สวัสดีครับ นี่คือวิธีการเล่นอะไรนะ
Hula Hoop ครับ
Hula Hoop ครับเราเล่นยังไงนะครับตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทำไงต่อ
แบบนี้ครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ1 2 3อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะไปเรื่อยๆนะครับ ดึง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 โอ้ทำด้วยแล้วทำด้วย ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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  ดึงดึงดึง โอเคนะครับเดี๋ยวคุณแม่มาทำนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ใครทำครับ
แม่ครับ
ทำเรื่องอะไรครับ Hula Hoop เหมือนกันครับ
Hula Hoop ตรงนี้
โอเคดูแม่นะครับ แม่ทำหน่อยครับ นี่ครับ เอาไหมเอาไหม
Hula Hoop ช้า
1 2 3
โอ้แม่เอาใหญ่เลยครับ
ทำได้แล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ตาใครครับ
โอมครับ
โอมจะทำอะไรครับ
Hula Hoop
นะครับเตรียมตัว เตรียมตัว1 2 3หมุน หันหน้าทางกล้องเลยหันหน้าทางกล้อง หันตัวเยอะตัวเยอะ หมุน โอเคเก่งมากเลยตบมือหน่อย